มาจ้า ทำแคบหมูฉบับง่ายๆนะจ๊ะ สไตล์ของเรานะจ๊ะ มือใหม่เทื่อแรกเด้อพี่น้องเอ้ย จักสิเป็นแนวใดมาท่าเบิ่งเด้อจ้า อันนี้ก็สิหั่นหมูตามใจชอบเด้อจ้า เรามักแบบใดมักสั้นมักยาวเราก็หั่นตามใจเราเลยจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ครั้งแรกเด้อ จักสิเป็นหน้าตาแนวใดเนาะ แต่แนะนำให้ซื้อแบบสำเร็จมาดีกว่าเด้อจ้าพี่น้องมันจั่งบ่เมื่อย
เอาลงเลย
อันนี้เพื่อสิหั่นแล้วเมื่อยแรง
นี่คือเตรียมหนักมา
อันนี้เราก็สิตั้งกระทะเด้อจ้า ตั้งกระทะแล้วเราก็เอาหมูลงไป เราก็คนหมูเลยจ้า อั่น คนหมูให้น้ำมันมันออกนะจ้า
เพิ่มความนัวนะคะ พอแล้วค่ะพอแล้วมันจะนัวเกินไป
อันนี้เราก็ปรุงรสด้วยรสดีจ้า หรือว่าใครไม่ชอบรสดีก็ใส่เกลือก็ได้ค่ะ อันนี้ก็สิคนคนคนจนให้น้ำมันหมูมันแตกเด้อจ้า มันแตก ขั้นตอนหั่นกับขั้นตอนคนนี่ลำบากสุดจ้าพี่น้องเอ้ย แนะนำให้ซื้อเขากินสิดีสุดเด้อจ้า อันนี้ก็อยากเฮ็ด เห็นคลิปเลื่อนไปเลื่อนมาใน TikTok เห็นคลิปเพิ่นเฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำเพิ่น อันนี้ก็กวนไปกวนมาจนแบบให้แคบหมูมันเริ่มแตกนิดนิดนะจ้า แล้วก็เอาไปพักไว้ พักไว้ อันนี้ก็สิใส่ตู้ ตู้เย็นไว้เด้อจ้า ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละจ้า แล้วจั่งเอามาทอด อันนี้ก็เขาบอกให้เฮ็ดไฟแรง ตัวเองก็เฮ็ดไฟ อั่น อ่อน เลยบ่เป็นซ้ำตัวนี้นะ <laughs> ตัวนี้เฮ็ดไฟแรงพัดน้ำมันแบบดำนะจ้ะ เป็นน้ำมันใหม่เด้อจ้ะ แต่ว่าเราเฮ็ดไหม้ ก็ฟูอยู่นิดนึงเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> สไตล์เรานี่แหละจ้า มือแรกมือแรกจ้า
ฟังจ้า
กรอบอยู่จ้า
เฮ็ดใหม่ๆสดๆจ้าร้อนๆ
ผ่านอยู่ <laughs>